สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับบังโอ๊ตบังทูคานะครับวันนี้ผมมีรถมารีวิวให้1คันนะครับหลังจากคันสีขาวที่ลงไว้คลิปก่อนหน้านี้นะครับต้องบอกก่อนเลยไม่ว่าจะเป็นแชทนะครับแชทแตกโทรกันสายไหมเลยนะแต่รถคันนั้นลงได้แค่วันเดียวไปเลยนะครับ มาคันนี้ต่อนะครับ Q Limited Sunroof เหมือนกันต่างกันแค่สีนะพี่ส่วนเรื่องราคานะครับคันนี้ผมเปิดไว้เพียง 145,000 นะครับ มาดูกันได้เลยเดี๋ยวผมพารีวิวดูรอบๆรถเจาะ ลึกรายละเอียดนะครับราคานี้นะครับพี่ๆได้รถแบบไหนไปใช้งานกันนะครับนี่ ด้านหน้านะครับ โครงสร้างอะไรเดิมหมดนะครับสีสันสวยงามเงาฉ่ำสีนะผมตีให้เลย90บวก มาดูตัวจริงได้เลยเงาฉ่ำแน่นอนนะครับ ล้อนะครับก็มาด้วยล้อเดิมของเขานะครับขอบ17นะครับแต่ผมได้ทำการ restore เก็บสภาพล้อให้นะครับเงา เก็บงานไปให้แล้วนะพี่ ด้านข้างนะครับรถนะครับก็จะเป็นโครงสร้างรถเดิมนะครับคิ้วเส้นสายรอบคันรถคันนี้มีติดฟิล์มดำมาให้แล้วนะหรือถ้าใครไม่ชอบนะครับแจ้งได้นะแต่ผมอยากให้มาดูรถมาลองรถก่อนนะครับ นี่ดิสเบรก4ล้อนะครับรถเดิมๆนะครับ รีวิวแทบไม่ต้องเยอะนะพอดูความเดิมของรถเป็นหลักเลยนะครับนี่ด้านหลังนะครับยืนยันด้วยเพจ 2.0 Q VVTi Limited นะครับที่ผมบอกไว้ Q Limited Sunroof นะเดิมแค่ไหนไม่รู้นะครับนี่ ล้อเดิมแล้วนะครับคันนี้ท่อยังท่อเดิมนะครับ ระบบภายในรถใช้ได้ครบนะครับเดี๋ยวผมเปิดด้านหลังให้ดูก่อน นี่ครับ เบาะ3แถวนะครับด้านหน้า2 2แล้วก็ด้านหลังตรงนี้พับขึ้นได้ช่องเก็บของอะไรตรงนี้เก็บได้นะครับเบาะหลังถ้าไม่ใช้ก็พับไปนะพี่ นี่นะครับ พอพับไปจะเป็นแบบนี้เลย นี่คือข้อดีของรถ7ที่นั่งแล้วแบรนด์แล้วก็รุ่นนี้นะครับ Toyota Wish ที่ พี่ๆหากันอยู่แล้วมีเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอนะครับนี่ แอร์หลังนะครับใส่เพิ่มมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ถามกันนะครับมีแอร์หลังไหมมีคันนี้มีนะ แล้วก็ไปดู ด้านในตัวรถกันนะครับ นี่ ด้านในตัวรถนะครับก็มากับ เบาะหนังเดิมหน้าหลัง3แถวเบาะหนังเดิมหมดเลยนะครับตัวคอนโซลกลาง นี่เก็บของพวงมาลัยเดิมเกียร์ออโต้ ทุกอย่างอยู่ ครบหมดแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้เดี๋ยวผมนั่งให้ดูนะครับแล้วก็ทดสอบระบบ ซันรูฟนะครับนี่ตากล้องดูเลยนี่ซันรูฟนะครับ เปิดตรงนี้ได้เลย เปิดกด auto นะครับซันรูฟกด auto ใช้ได้นะครับนี่ ถ้าเราไม่ใช้ก็กด ย้ำอีกทีหนึ่งปุ๊บปิดเลยนี่ครับ บนกระจกซันรูฟก็ติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วนะครับฟิล์มดำนี่ ขับสบายแล้วก็ อัตราเร่งอะไรดีถือว่าตอบโจทย์เลยครับกับ Toyota Wish รถไม่เล็กนะครับด้านในนะนี่ ระบบเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับอยู่ตำแหน่งนี้ได้เลย ลงมานะครับอยากจะเป็นเกียร์บวกลบได้นะครับนี่ลูกเล่นเขานะครับ นี่ แอร์นะครับอยู่ตำแหน่งเป็นแอร์ออโต้ด้วยนะมีช่องใส่ซีดีนะครับช่องใส่วิทยุ เก็บของตรงนี้น้ำบัตรนะครับแอร์มีตำแหน่งตรงนี้แอร์เยอะมากแอร์ลงแอร์หลังนะครับส่วน แก้วกาแฟ วางแก้วตรงนี้ได้นะครับม่านบังแดดอะไรอยู่ครบหมดเลยใช้ได้หมดนะครับเท้าคงเท้าแขนนี่ด้านหน้านั่งสบายคือ feel อะผมว่าเหมือนรถตู้เลยนะด้านหน้าก็จะเป็นถ้าใครเคยนั่งรถตู้นะครับก็จะประมาณนี้เลยมีที่เท้าแขนอะไรนะครับส่วนด้านหลังเบาะแถวกลางเขาก็ยังมีที่เท้าแขนให้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดู ราคา 145,000 กับรถ7ที่นั่งผมบอกเลยว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ตอบโจทย์ราคานี้แล้วก็ คุ้มค่ามากที่สุดแล้วนะครับในมุมของผมนะผมเลยหารุ่นนี้มาขายนะครับแล้วก็ ขายดิบขายดีไม่พอจริงๆนะครับ ดูด้านหลังเบาะแถวที่2เมื่อกี้ดูหลังแล้วดูแถว2ต่อ นี่ครับ แถวที่2ครับเบาะพับอยู่นะมีเท้าแขนให้เหมือนเดิมพี่น่านั่งกัน4คนนะครับด้านหลังก็เก็บไว้แต่ถ้าวันไหน มีเพิ่มก็นั่งไปด้านหลังยังมีช่องเก็บของนะครับ ราคานี้พี่ๆแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูเครื่องยนต์ นะครับมากับเครื่อง 2.0 นะครับหลายคนอาจจะมองว่ารถเครื่องมันใหญ่นะครับกินน้ำมันหรือเปล่านะผมบอกเลยว่า ถ้าขับในเมืองอันนี้บอกกันตรงๆเลยว่ามีกินมีแอบน้ำมันอาจจะมีแบบหนักหน่อยเพราะรถมัน body ใหญ่นะครับต้องเข้าใจด้วยนะ แต่เมื่อไหร่ที่ออกต่างจังหวัดหรือขับระยะทางไกลๆลอยลำนะครับผมบอกเลยว่าด้วยพละกำลังของเครื่องแล้วก็ระบบ VVTi เขาขับส่ง เขามีแรงขับเคลื่อนมีแรง torque อะไรพารถที่มันลอยลำไปได้นะครับ น้ำมันผมบอกเลยว่าอัตราการสิ้นเปลืองถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้กับรถ7ที่นั่งนะครับต้องใช้คำนี้นะครับว่า น้ำมันอยู่ในเกณฑ์ที่ผมรับได้กับรถ7ที่นั่งถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นๆรุ่นอื่นๆแล้วกัน ด้านหน้าโครงสร้างรถนะครับนี่ เดิมหมด เดิมหมดนะครับนี่เดิมหมดเลยฝาครอบอะไรนะครับ ราคานี้นะครับผมบอกเลยว่าใครครอบครัวใหญ่ หรือใคร จะเป็นสายแคมปิ้ง ราคา จับต้องได้เลย 145,000 และยิ่งไปกว่านั้นนะครับผมส่งให้ฟรี200กิโลนะครับ ใครมีแบบนี้อยากจะขายทักเข้ามาหรือใครสนใจเจ้าคันนี้ทักเข้ามาได้เลยผมบอกเลยว่าใครที่พลาดจากคันสีขาวนะครับไม่ทัน ลองเอาคันนี้ไว้พิจารณานะครับฝาก พี่ๆนะครับกดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามนะครับในช่องทางของ YouTube นะครับแล้วก็ถ้าดูมาจาก YouTube ทักไลน์เข้ามานะครับ ไลน์ ID ก็ B ARAGU หรือโทรเข้ามาที่เบอร์นะครับ 0891955328 นะครับ ร้านบังทูคานะครับ ผมอยู่นนทบุรีบางบัวทอง ฝากคันนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ใครที่ไม่ทันคันก่อนหน้านี้ เอาคันนี้ไปได้เลย 145,000 ส่งให้ฟรี 200 กิโลขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ